สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้กลับ มาแถวบ้านนะครับมาเยี่ยม บ่อทรายสักหน่อยหนึ่ง ว่ามีใครตัก อยู่หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ น่าจะไม่ค่อยมีใครตักนะครับน่าจะมีขาประจำนะครับคันนี้ นี่ก็ถมปัตตานีนู่นเลยนะครับเห็นโครงการแกก็ เยอะอยู่เหมือนกัน อืมเป็นล้านนะครับประมูลมาได้ ไม่รู้กี่วันนะครับถึงจะหมด ดูนะครับบ่อแก อืม ก็เยอะอยู่แล้วนะครับที่วิ่งครับอ่ายัง ไม่ยังพออยู่หรือเปล่าน่าจะต้องซื้ออีกหรือเปล่านะครับ งานเป็นล้านก็ไม่รู้เยอะขนาดไหนนะครับ อืม มาชมฝีมือในหัวสักหน่อยนึงอ่าไม่ได้ถ่ายนานคันนี้ก็เกือบปีกว่านะครับ ฝีมือก็ ต้องมอบให้แกนะครับเก็บทุกรายละเอียดบ่อนะครับเรียบเลยไม่ทิ้ง ให้ เหลือเป็นกองกองครับ งัดหมดเลยนะครับจนถึงสุด บุงกี่ก็ว่า สุดบูมไปเลยนะครับ เอาที่เอาได้นะครับเอาหมดเลย แล้วก็วิ่งมาเมื่อกี้ก็เห็นของ บี วาย นะครับเดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูสักหน่อยหนึ่งนะ บี วาย กรุ๊ป เห็นน่าจะหันมาตักทรายนะที่บ่อเห็นหน้างานแก เป็นน้ำนะครับอ่า ถมบ่อนะถมบ่อเก่าน่าจะวิ่งไม่ได้ลูกรังนะครับมีติดล่มติดอะไรครับ มันไม่เหมือนดิน ถมนี้นะครับอ่าดินทรายนี้มันจะอุ้มน้ำนะเวลาเราถมมันจะแน่นนะครับมันจะซับน้ำ เวลารถวิ่งก็จะไม่ค่อยติดล่มสักเท่าไหร่นะครับ จะดีกว่าหน้าดินนะครับ แต่อันนี้รับประกันได้เลยนะครับใช้ เวลานานมากมันทนทานนะครับเวลากับระยะยาวนะครับ ดีกว่าลูกรังนะครับ อืมโอ้ ต้องคลุมครับ ตอนนี้ต้องคลุมให้เรียบร้อยนะครับ ลูกพี่ เล่นจริงครับ อืมต้องทำตามกฎหน่อยนะครับ อืม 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 ฮิตาชิ แกขายรุ่นเจ็ดไปนะครับ ก็เลยเอาฮิตาชิคันนี้มานะครับ ขายได้เท่าไหร่วันนั้นรุ่นเจ็ดแกล้านกว่านะครับ ล้านหนึ่งแสนจำไม่ได้ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ คันนี้ก็น่าจะอยู่ล้าน สี่ล้านห้าได้นะอิตาชินี้แกเอาตอนนั้นนะ สองปีกว่าแล้วคันนี้น่าจะได้แล้วนะครับเกือบเข้าสามปี อืม ก็ตักเกือบตลอดนะครับไม่มีหยุดเลยนะครับสองปีมานี้ เห็นแก ตักตลอดนะครับสิบล้อวิ่งออก ทางผ่านหน้าบ้านนะครับ อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโคกโหนดหน่อยครับ เขาให้ไปถ่ายสักหน่อยนึงทีมงานของผู้ใหญ่นะครับ โคมัตสุนะครับ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ เอ็ม ศูนย์ นะครับ อืม รุ่นสิบ งานก็พอๆกันนะครับกับอิตาชินั้น วิ่งก็เกือบตลอดเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่อิตาชินี่งานบ่อลูกรังแก ไม่ค่อยออกได้ตักนะครับส่วนใหญ่บ่อแกก็ เป็นบ่อทรายนี่นะครับ อิตาชิก็บ่อทรายก็มีบ่อลูกรังก็มีครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมก็ต้องรอไปก่อนครับ ยังไม่รู้จะทำกิจกรรมอะไรนะครับแจกอืม อืม แกสูบครับ สูบน้ำตลอดเลย อืมนี่ถ้าไม่สูบก็นู่นระดับน้ำนะอ่ะ เกือบเต็มนะครับ เพราะว่าบ่อทรายส่วนใหญ่มันจะมีตาน้ำซะเยอะนะครับ มันไม่เหมือนบ่อลูกรังแบบนู้นนะครับ มันไม่มีตาน้ำมันจะมากับฝนนะครับ ถ้าเราขุดบ่อ ขุดเป็นบ่อนะครับ น้ำมันจะขัง ไอ้นี่เราไม่ได้ขุดเป็นบ่อน้ำมันก็ออกมาอยู่แล้วนะครับ อ่ะ มันอยู่ใต้นะครับ อ่ะ โอเค ก็จากตรงนี้ไปก็เกือบสามสิบ กิโลได้นะครับ เข้าไปถึงหน้างานนะครับ ถ้าออกจากตรงนี้ไป อืม แถวนี้แกซื้อหมดเลยนะครับ ข้างหน้านู้นแกก็ตักหมดไปแล้ว บ่อนู้นก็เยอะเหมือนกัน ประมาณเกือบสิบกว่าไร่ได้นะครับ สิบห้า สิบสี่ สิบสามได้นะครับ ประมาณ อืม กว้างจริงๆครับ บ่อที่ผ่าน เมื่อกี้ขับรถมา อืม นี่ก็กองไว้นะครับ เอาไปถมได้เหมือนกัน คลุกกับ อืม ทรายนะครับ ดีๆหน่อย อืม อืม สามสี่สี่ ความดำเลย อื้อหือ ไม่ remap นะครับ ไม่ไหวนะครับ ต้อง remap ถึง จะไหวหน่อย เทคนิคยืนหลังเสือนะครับ แถวนี้ก็ถ้าถมส่วนใหญ่ก็จะได้แกหมดเลย แต่ก่อนแรกๆก็มีแต่รุ่นห้า แล้วก็ รุ่นหก ขยับมาเป็นรุ่นเจ็ดอ่าแล้วก็สุดท้ายเป็นฮิตาชินะครับ เปลี่ยนแบรนด์ มาเล่นฮิตาชิ อืม อืม ไม่รู้ชั่วโมงเท่าไหร่แล้วนะแปดพันเก้าพันได้แล้วหรือเปล่านะครับ อืม หรือว่าแตะหมื่นไปแล้วอืม ทำงานตลอดนะครับสองปีกว่า เกือบสามปีที่แกถอยมานะครับอยู่ในมือแกอืม <laughs> บัวบัวบัว